ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการ รับชม รับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่ง110หน่วยแบบ2ตัว แบ่งปัน2แบ่งปัน7 2 7แบ่งปัน2ตัวนะ110หน่วย ในทันที่แล้ว64นะ64เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน27นะ27ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วยล่างแบบ3ตัวนะ10หน่วยล่างแบบ3ตัว016นะ016ท่านผู้ชม016นะ3ตัวอดีตที่แล้ว238เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน016นะท่านผู้ชม ต่อไปกระผมใบนี้10หน่วยล่างชูน2สูตร10หน่วยล่างชูน2สูตร แสงเดือน2458เจ้าฟัง ขวามือ012346 2เจ้านี้รวมชูน2กับ4ชูน2ชูน4นะชูน2ชูน4ชูน2ตัวท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยราศีกรกฎ10หน่วยล่าง ราศีกรกฎ10หน่วยล่าง ก็เบ่งปาน6 5เบ่งปาน6 5 5 6ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปาน6 5 5 6ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง3ตัว x ใหม่978 97 แล้วก็8ชุดเดียวนะ987นะ ชุดเดียว987ต่อไปครับผมใบนี้ ตุ้ยหลักร้อยนะตุ้ยหลักร้อย เบ่งปานอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ29604 29604ก็เบ่งปาน5ตัวหลักร้อยนะ หลักร้อยท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านที่แล้วก็หลุดไปนะ เดี๋ยวท่านที่แล้วก็ หลุดไปหลักสิบนะ ไปต่อครับผมใบนี้ครับ แนวทางบน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ก็แบ่งปัน4 2 2 4 2 6 4 2 8 4 4 6 4 4 8 4 7 2 4 7 6 4 7 8 5 2 2 5 2 6 5 2 8 5 4 2 5 4 6 5 4 8 5 7 2 5 7 6 5 7 8 9 2 2 9 2 6 9 2 8 9 4 2 9 4 6 9 4 8 9 7 2 9 7 6 9 7 8นะเอตขะวิระยะยันนะ ก็แบ่งปันแนวทาง110หน่วย ใบนี้ครับแนวทาง10ล่าง นะ2สูตร สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2ชูน12กับ19ชูน1นะ ชูน1ตัวเดียวหลัก10หลัก10ล่างหลัก10ล่าง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยบนหลักหน่วยบน2สูตรนะสูตรที่1สูตรที่2ชูน4 6 7นะชูน4 6 7หลักหน่วย2สูตรชูน4 6 7 4 6 7ต่อไปครับผมใบนี้ครับหลักหน่วยล่างนะหลักหน่วยล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ8 3 4 8 3 4นะ8 3 4เดี๋ยวท่านที่แล้ว1 6 7เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 3 4ต่อไป ครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ครับ ก็แบ่งปันชุดเดียว929 2999 929 2999นะท่านผู้ชม แบ่งปัน3ชุดนะแบ่งปัน3ชุดท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้แบ่งปันแนวทางล่างเพชรหน้าทั่ง ก็แบ่งปัน98แบ่งปัน98 89นะ แบ่งปัน98 89 98 89นะ98 89 ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมนะสูตร3ตัว สูตรที่1ที่2ที่3ก็แบ่งปันนะ285 385และก็386 386 295 395 296 396คู่2ตัวด้วยนะ8525 8626 9528 9629ใบนี้ครับอดีตที่แล้วชุด3ตัว ผ่านนะ วิ่งตัวเดียว3คู่3 7นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแบ่งปัน4ตัวเดียวนะสูตรปลื้มนะสูตรปลื้ม แบ่งปัน4ตัวเดียวนะจับคู่เอาเอง จับคู่เอาเอง ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่ง10หน่วยบนแบบ2ตัวแบบ2ตัวนะ ก็แบ่งปัน6กับ7นะแบ่งปัน6กับ7นะท่านผู้ชม6กับ7นะ ก็แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง แนวทางที่แล้ว4กับ5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6กับ7ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่าง3ตัว9 2 5 9 2 5นะ แนวทางที่แล้ว036นะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9 2 5 9 2 5ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ครับราศีกรกฎนะ10หน่วยแบบ3ตัว10หน่วยแบบ3ตัว ก็แบ่งปัน 137 137นะ137อดีตที่แล้วหลุดไปนะ อดีตที่แล้วหลุดไป แนวทางใหม่นี้ก็137ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยเนาะ ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครับชุดเต็มล่าง10หน่อยนะ73 83 93 74 84 94 75 85 95 76 86 96 77 87 97นะ ชุดเต็ม2ตัวล่างนะชุดเต็ม2ตัวล่าง ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยเจ๊ตาดับล่าง ดับล่าง ก็แบ่งปัน1 1 6 6 7 9 0 8 4 0 2 4 5 3 8 2 3 7 9 5นะ คู่ดับล่างนะคู่ดับล่าง ท่านเจ๊ตา เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อครับผมใบนี้ ครับยันแบ่งปันแนวทางคู่2ตัว6 1 6 2 6 3 6 5 8 1 8 2 8 3 8 5เน้น6 8 6 9เน้น6 8 6 9นะ เน้น6 8 6 9ไปต่อครับผมใบนี้ เด่นบนแบบ3ตัวเด่นบนแบบ3ตัว ก็แบ่งปัน3 4 5 3 4 5เบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่างนะ แบ่งปัน18รอง0567ขุนพี่พรนะ ขุนพี่พรนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ไปต่อครับผมใบนี้ ครับ เด่นบนคู่เดียว46นะ คู่เดียว46คู่เดียว4กับ6นะท่านผู้ชม คู่เดียว46นะ ไปต่อครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง สูตร2ตัวสูตร2ตัว ก็แบ่งปันคู่38 63 08 68 38 63 08 68 4คู่นะ4คู่ท่านผู้ชมนะ4คู่ แบ่งปัน4คู่ ต่อไปครับผมใบนี้เอตทัคคะวิระยะยันแนวทานบุญ ก็แบ่งปัน7 9 7 8 9 7และก็97 7 9 7 8 9 7และก็97นะ ต่อไปครับผมใบนี้110หน่วย4สูตรนะ110หน่วย4สูตรนะ สูตรที่1 6 9 4สูตรที่2 7 8สูตรที่3 2 7สูตรที่4 9 4นะ94ต่อไปครับผม ใบนี้ครับหลักสิบล่าง ชูนสูตรที่1กับสูตรที่2 2 3 4 5 2 3 4 5 อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปาน1ก็ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปาน2 3 4 5อดีตที่แล้วชนหลุดไปนะมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม อดีตที่แล้วหลุดไปนะ ต่อไปครับผมใบนี้เต้มา110หน่อยนะเต้มา110หน่อย อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปาน8 1 4 7 0 3 6 8 1 4 7 0 3 6นะท่านผู้ชม เต็ม110หน่อยนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม